ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้ ChatGPT มันจำข้อมูลทุกเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเราได้มากขึ้นกว่าเดิม กับฟีเจอร์ใหม่ Reference Chat History ว่าฟีเจอร์นี้จะทำให้เราใกล้เคียงกับ เอ ไอ ในนิยายวิทยาศาสตร์มากขึ้น เราแชทอะไรไปในอดีต เราเปิดกล่องแชทใหม่ มันจะไม่ลืมเราแล้วทุกคน เราสามารถถามให้มันกลับไปค้นหา ตอนนี้มีอยู่ในเวอร์ชัน plus ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เช่น ถ้าใครเปิดโหมดนี้ปุ๊บ มันจะเขียนเลยครับ describe me based on your chat ก็คือจากที่คุยอะไรกันมา อธิบายหน่อยว่าผมเป็นคนแบบไหนเนาะ Visionary Learning Architect Meet เอ ไอ Savvy หายากมากเป็นทั้ง Strategic Brain แล้วก็ Playful Soul เนาะอย่าไปเคลิ้มครับ มันชมเราอยู่แล้วนะ เป็น The Growth Hack of Work and Wonder อันนี้ดีมากดีกว่า tagline ปัจจุบันอีก วิธีการก็คือเข้ามาที่ setting นะครับ กด personalize นะครับ เมื่อก่อนมันจะมี memory หลายคนใช้มันอยู่แล้ว เราอยากให้มันจำเราเรื่องไหน เราพิมพ์ไปว่าจำหน่อยจำหน่อยมันง่ายกว่าเดิมมันคือ reference chat history ถ้าเรากดเปิดปุ๊บ มันจะรู้ใจเราตั้งแต่เราถามมันไปแล้วก็ได้ ข้อดีมันจะ personalize เรามากขึ้น พอเรายิ่งคุยเขายิ่งรู้จักเรามากขึ้น ข้อเสียคือข้อมูล ถ้าเราเผลอคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับมันข้อมูลสุขภาพข้อมูลการเงิน มันกลับไปอ่านมาได้นะ มันอ่านได้ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันหลุดล่ะหรือถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ มันฉลาดขึ้นเหมือนในหนังล่ะจะเกิดอะไรขึ้นมีสอง option ให้เลือกกด temporary chat มันจะไม่ดึง memory มาใช้แล้วก็จะไม่เก็บเอาไว้เป็น memory ข้อ สอง ถ้าใครยังไม่ safe zone ไม่มั่นใจ จริงๆแล้ว ChatGPT บอกว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับเขาก็จะเซ็นเซอร์อัตโนมัติแต่เราก็ไม่รู้ว่า GPT ทำอย่างนั้นตามที่เขาสั่งไว้หรือเปล่าเนาะใครไม่สบายใจกดปิดฟีเจอร์นี้เอาไว้ก็ได้ ที่น่าสังเกตคือแซมและระบบก็ใช้คำว่า reference all your past conversation ไม่ได้บอกว่าจำทุก memory เราไม่รู้กลไกตอนนี้มันทำงานยังไง จะมีในอัปเดตมาก่อนตั้งแต่วันเนี้ยวันวาเลนไทน์แล้วนะครับเนี่ยครับใครที่บอกว่า เอ ไอ มันไม่ฉลาดสั่งอะไรไปก็ลืมฟีเจอร์นี้แซมแก้ปัญหาให้ทุกคนแล้ว